วันนี้ก็อยากจะมาแชร์หน้าเทรดหนึ่งนะที่ สำหรับใครที่เพิ่งเป็นมือใหม่อาจจะยังไม่ค่อยคุ้นนะคือบางทีเราเข้าใจว่าการที่เป็นเทรดเดอร์หรือว่านักลงทุนเนี่ยเราต้องมีการซื้อขายอยู่ตลอดเวลาหรือเปล่านะจริงๆก็ไม่จำเป็นนะ หนึ่งใน หน้าเทรดที่สำคัญเลยก็คือการรอนะ อันนี้ตัวอย่างคือในกรณีของ SET50 นะที่มีการ ราคาเนี่ยวิ่งเบรกตั้งแต่ช่วงโซนนี้ขึ้นมา ค่อนข้างเยอะเลย ถามว่าถ้าเกิดเราคือคนที่ ได้ของมาตั้งแต่โซนเนี่ยอันนี้ก็ นั่งเฉยๆได้หรือว่าจะแบบแบ่งปิด TP หรืออะไรไปก็ตามแต่ในกรณีที่ เรายังไม่ได้ของขึ้นมาเลย โดยที่ เราอาจจะมีความรู้สึกตกรถหรือว่า FOMO ใดๆก็ตามนะ อย่างหนึ่งที่ผมจะเน้นย้ำเสมอนะคือเรื่องการเทรดจริงๆนอกจากเรื่องกลยุทธ์ต่างๆโอเคเรื่อง mindset ก็เป็นเรื่องหนึ่งนะแต่ว่าส่วนตัวมองว่า mindset จริงๆก็ถ้าเราวางแผนได้ดีการทำตามแผนนั้นก็การมีวินัยกับตัวเองก็ถือว่าเป็น mindset อย่างหนึ่งเหมือนกัน สิ่งหนึ่งที่อยากให้ชวนคิดนะคือใน กรณีที่ถ้าเกิดเราได้ทุนมาตั้งแต่ตรงนี้แล้วเราต้องการ stop loss นะ เราอาจจะเผื่อ stop loss ได้ไกลสุดเลยนะ ก็คือตั้งแต่โซนนี้ลงมาอันนี้ผมจะไม่พูดถึง TP เลยนะคือ เรามองกันเรื่องความเสี่ยงก่อนเป็นหลักนะ จุดเบรกสมมติได้ตั้งแต่แท่งเบรกจุดตรงนี้ก็คือจะอยู่ที่ประมาณ 5% นะ 5-6% หลายๆคนอาจจะชอบไล่ราคานะฮะ สมมติถ้าเราไล่ราคาไปถึงสักตรงนี้นะเราจะ stop loss กรณีที่ถ้าเราอยาก stop loss เท่าเดิมนะก็ เกือบ 7% นะ 6.8% หรือเราอาจจะบีบ stop loss มาเลยก็ได้นะ ถามว่า stop loss มันสำคัญยังไงนะก็ถ้าเกิดใครยังไม่ได้ดูคลิปตัว risk per trade นะก็แต่ผมจะแปะลิงก์ไปที่คลิปด้านล่างนี้นะก็แนะนำว่าเป็นเรื่องแรกที่ควรจะศึกษา ก่อนการเทรดนะก็คือเรื่องการ MM เพราะอย่างน้อยการ MM ที่ดีนะถึงแม้พอร์ตไม่โตแต่พอร์ตไม่แตกแน่นอนนะเพราะว่านักลงทุนไทยเราส่วนใหญ่จากข้อมูลที่ผมได้มาจริงๆก็ยังพบกับปัญหาการขาดทุนในระยะยาวหรือว่าพอร์ตแตกระหว่างทางนะอันนี้ก็ เป็นห่วงนะแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะก็ขอให้มีความเข้มงวดกับการ MM เป็นหลักนะ ถามว่า MM มันส่งผลยังไงนะคือโดยปกตินะกรณีที่ ถ้าเรา stop loss ที่ 2% นะกับ stop loss ที่ 5% นะ ขอพูดถึง2เคสนะ อันนี้ 5% นะ stop loss ตรงนี้ กับ stop loss ตรงนี้ก็ได้ อันนี้จุดเข้านะ 2% เอาสัก 4 แล้วกันนะตัวเลขน่าจะง่ายกว่า ประมาณ สมมุติถ้าผม เข้าที่จุดเดียวกันเลยนะ การ stop loss ที่ 2%กับ 4%เนี่ย มันจะต่างกันอย่างนี้ ความเสี่ยงในการ SL ของเรา จุดแรกของเราเราจะเสียแค่ 2% หมายความว่าสมมติถ้า 2% นี้ตีเป็นเงิน100 บาทนะ การที่เรา stop loss มาที่ 4% นะ สมมติใน position size เดียวกันแล้วกันนะ คือไซส์ในการเทรดสมมติเราซื้อ100หุ้นนะ100หุ้น stop loss ที่ 2% เราจะเสีย100 บาท แต่ถ้าเราอยากให้ ความเสี่ยงเราเท่าเดิมอะคือเราเสีย 100 บาทใช่ไหมแต่ว่าเรา stop loss ที่ 4%หมายความว่าเราจะซื้อหุ้นได้แค่ 50 หุ้น เพื่อ stop loss 4%แล้วให้ได้ตัว 2%เท่าเดิม อันนี้ไม่แน่ใจมีท่านไหนงงไหมก็ถ้าเกิดใครงงอาจจะพิมพ์คอมเมนต์ไว้อีกทีนะผมอาจจะมาทำคลิปละเอียดละเอียดให้อีกที แต่ว่าคลิปนี้เบื้องต้นจริงๆก็คืออยากจะบอกว่ากรณีที่ถ้าเกิดทุนเราได้เปรียบอะการที่เราบีบ stop loss ได้แคบอะ stop loss สั้นๆเนี่ยมันจะทำให้ position ในการที่เราลงไปในไม้นั้นเราจะได้เยอะกว่า อย่างเช่นที่บอกเมื่อกี้นะ ถ้า SL ผมอยู่ที่ 2%เนี่ย ผมสามารถลงได้101แต่ถ้า SL ผมอยู่ที่ 4%เนี่ย ผมจะลงได้แค่ 50 ในกรณีที่ SL แล้วเสียเงิน 100 บาทเท่ากัน หมายความว่าถ้าเกิดกรณีที่เราไปไล่ราคาตอนที่มันเบรกขึ้นไปแรงๆเนี่ยคำถามคือเราจะ stop loss กันที่ตรงไหน สมมติถ้าผมเข้าแท่งนี้นะโซนนี้นะ แท่งที่ขึ้นมานี้ก็เกือบ 4%กันนะ เทียบกันถ้าเกิดเราหาจังหวะเข้าดีๆนะ ตอนที่มันอยู่ช่วง sideway ช่วงนี้นะ ผมอาจจะบีบ stop loss ลงมาได้แค่โซนประมาณนี้ ยิ่งเราสามารถบีบ stop loss ได้แคบเท่าไหร่ นั่นก็คือจุดที่เราจะได้เปรียบในการที่เราจะวาง position size ในการเทรดครั้งนั้นได้เยอะขึ้นนะ ก็จะส่งผลในกรณีที่เรากำไรเยอะก็ ในกรณีที่ราคาเคลื่อนที่ไปเนี่ยเราจะได้กำไรเยอะขึ้น แต่ในกรณีที่ถ้าเราเสียเราเสียเท่าเดิม ถ้าเทียบกับการที่เราวาง SL ที่ยาวขึ้น แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นต้องขึ้นอยู่กับตัวสินทรัพย์แต่ละสินทรัพย์ที่เราไปเทรดหรือว่าลงทุนนะว่าปกติแล้วเนี่ยเขามีราคาในการเหวี่ยงอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะก็คืออยากจะแชร์ในเรื่องของ การ รอในส่วนที่ถ้าเราไม่ได้เปรียบอะอย่างเช่น ถ้าราคาของ SET50 ตอนนี้ขึ้นมาขนาดนี้แล้วนะ เราไม่อยากไล่ราคาเราอาจจะรอก่อนก็ได้ มีโอกาสมากๆที่ถ้าราคาลงมารับแถวๆนี้ การที่ถ้าเราจะวาง SL บีบมากๆ อันนี้ก็ 2%หรือว่า กรณีที่เราซื้อนะตอนนี้เลยสมมติใจร้อนนะก็อยู่ที่เกือบเกือบ4%หรือว่า ถามว่าโอเคคนก่อนหน้านี้ถ้าเกิดแบบ เบรกขึ้นมาแล้วซื้อตามนะฮะ ถามว่า stoploss อยู่ที่ 4 กว่าเปอร์เซ็นต์ก็จริงโดยที่ราคาเบรกขึ้นมาได้นะแต่คำถามคือ แล้วในกรณีที่ถ้าเกิด อันนี้คือกราฟมันเฉลยมาแล้วนะว่าเราก็กำไรสามารถกันหน้าทุนได้ด้วย แต่ว่ากันหน้าทุนคือหมายถึงว่าเราขยับ SL เลื่อนมาอยู่ที่จุดเข้านะเพื่อที่จะปิดความเสี่ยงตรงนี้ออกไปนะ แต่ว่าถ้าเกิดราคาเบรกขึ้นไปแล้วมีการกลับมาโดน SL ของเราเนี่ย อันนี้เราก็ไม่มีใครรู้อนาคตได้นะว่ากราฟเนี่ยจะขึ้นหรือว่าลง แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เรารู้ได้ก่อนเทรดเลยเนี่ยก็คือความเสี่ยงที่เราจะลงไปนะ แล้วก็นั่นแหละครับ การรอก็เป็นสิ่งสำคัญนะเพราะว่าถ้าเกิดเราเทรดในช่วงที่ไม่เป็นใจกับกลยุทธ์ของเราเนี่ยก็แทนที่เงินเราจะไม่โตนะก็กลับลดลงไปด้วย การเทรดและการลงทุนเงินลงทุนก็ยังสำคัญเสมอนะก็ยังไงก็ ถ้าเกิดใครที่กำลังเริ่มสนใจนะสามารถ ดู playlist ย้อนหลังของทางช่องเราได้นะจริงเราก็มีทำ แชร์มุมมองและไอเดียในการเริ่มฝึกลงทุนนะหรือว่าใครที่สนใจที่จะเริ่มมาเขียน pinescript ใน tradingview นะก็อันนี้ผมและทีมงานก็มีทำ playlist ไว้ให้นะก็สามารถไปดูกันได้นะแล้วก็อย่าลืมนะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานด้วยนะครับ วันนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ